นี่ต้นมะคอเนาะ หนึ่งเดียวในบ้านนี้ เนาะ พี่หล่นมาไล่ทุกคน เห็ดอีนาป้อง
อะไรครับปั๊บป้อง
นี่ว่าปองชาลือๆจุกา
ไม่ยุ
<laughs> นี่คนนี้เห็ด เพิ่นเฮ็ดหยังกินช่วยเด้ให้เบิ่งแด่เฮ็ดหยังกิน
ป้องช่วยนะวะ
โอ้
มัม
เฮ็ดเนาะเพิ่นเพิ่นสิมกเฮ็ดนะ สิมกกินหวะ
มุกกิน
กินช่วยแหละเออเด้เพิ่นสิมกเซ ใบตองเนี่ยทุกคนเนาะ แล้วอันนี้ก็มกมกผักกาดแดนี่เนาะ โอ้ตาแซ่บแท้
เรือพนา
เร่อพันนา
เรือพนา
เออบ่แม่นเลอเนาะเร่อเนาะ เออ
มันเลือ มันเลือค่ะสิเค
เออแล้วไปเก็บผักเลยว่าซะใด เลอหยัง
ถ้าเก็บไปจ่ายจอง
ปะจะจะจอง
ไปจ่าย คนเอียด
<laughs> อ๋อ
แต่ก็นัดแต่ไง
โอเคทุกคนเขาไปต่อนะเขาไปเบิ่งไปจ้องผู้นั้นอยู่ อ่าพูนเห็นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่งบๆอยู่หน้าพุ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเพิ่นเนาะ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นนาขั้นไดเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ นี่มันก็จะเป็นคนเอามาได้นี่เนาะ เพิ่นดำทีทีทุกคน นี่ โอ้มะคอหล่นไล่จังทุกคน นี่ต้นมะคอเนาะ หนึ่งเดียวในบ้านนี้ เนาะ พี่หล่นมาไล่ทุกคน โอ้มันคือหล่นเนาะ มันยังบ่ทันแก่เด้มันคือหล่นเนาะ หล่นมาไล่เลย อยู่ให้หน้า โอ้แถวนี้น้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะไม่จ้อง ละเลาะอยู่นี่เราต้องเป็นตันน้ำใช่หน้าแหละทุกคน พูดอะไรอยู่เฮิง นี่ น้ำเริ่มแห้งเนาะเพราะว่าคันนามันคาดดิ มันไม่จ้องละเลาะตันอยู่แสดงว่าเราต้อง ละเลาะตันน้ำแหละเนาะ นี่ก็คือการเฮ็ดนาบนดอยเด้อทุกคนเนาะ <laughs> เพราะว่ามันบ่มี อ่าบ่อนเพียงให้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดนาบนดอย มันเป็นนาคันใดเนาะ ลักษณะก็จะเป็นแบบที่ โอ้ยไม่จ้องเราอยู่แจ้นะพุ่น สงสัยเรา ลกหญ้าบ่หรือว่าตันน้ำใส่นาเนาะ โอ้เราอยู่พุ่น อาจจะแม่นตันน้ำใส่นาเนาะตอนนี้เพิ่นไปเก็บผักกาดนะ บริเวณนี้ก็ถือว่าน้ำเซาะ อ่าขี้ดินมาห่มหมดเลย เอ่อแถวนี้มันเป็นไฮเนาะไฮสูงเวลาฝนตกมามันก็เสอะน้ำลงมา ห่มเลย โอเคทุกคนเฮาย่างกลับเนาะย่างกลับไปสนามบ่อนเก่าพุ่นเนาะ นี่มักเดือยเพิ่นก็งามเด้ แต่ส่วนใหญ่เพิ่นว่าหนูปีนี้เนาะทุกคน หนูหลายหลายซั่นเด้ เจาะกินมักเดือยเพิ่น ต้นที่มันบ่กินก็ถือว่าหยัง อ่ะ นี่ก็สนามเพิ่นได้นี่ โอ้ยเย็นสบายทุกคน สนามเพิ่นนี่ บ่มีหยังเลย เลี้ยวออกมาก็จะโอ้ยวิวงามหลาย นี่ โอ้อันนั้นก็จะเป็น เป็นบานเนาะทุกคนเนาะ เป็นบานสถาน ลงหลุมนี่มานี่ก็จะเป็นท้องนาเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะท้องนาของบ้านนี่นะเนาะ บ่ได้หลายแล้วก็บ่ได้น้อยเนาะ เฮ็ดไปตามอัน ลุมภูนะเนาะ ที่ว่ามันภูสูงๆแล้วอยู่ลุมภูลงไปมัน เป็นบอนเพียงแนวนี้มันก็จะซาวเป็นนาเนาะนี่ ลักษณะก็จะเป็นนาขั้นใดแนวนั้นแหละเนาะนี่แถวนี้ก็จะเป็นนาขั้นใด ขึ้นมาเฮิงพี่เนาะขึ้นมาเที่ยงคนใดเนาะ ไปทุกคนเดินทางกลับเนาะ หลังจากที่แอดนะนางสาวเมยอยู่ สนามแห่งนี้โอ้วิวดีคักได้ทุกคนนี่ เลี้ยวไปที่จะเห็นทุ่งนาขั้นใดเนาะ สวยงามเลย เสียแต่ภูหัวโลนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ย้อนเขาจะเฮ็ดให้เนาะ <laughs> ไปตอนนี้หาเดินทางกลับแล้วเนาะ พูดเส้นทางที่ว่าแอดจะขึ้นไปเนาะทุกคน เส้นทางอยู่พี่เนาะ รถจอดอยู่เฮิงพี่เนาะ ตอนนี้เราต้องผ่านทุ่งนาตัวที่ว่ามาเมื่อกี้นี่แหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เราสิขึ้นไปเบิ่งแม่เฒ่านั่นแต่ว่าเพิ่นเก็บผักอยู่เทิงพุ่นตอนนี้เพิ่นลงมาแล้วเนาะ เฮาสิย่างกลับมา นี่ส่วนบักเดือยเพิ่นทุกคน บักเดือยก็งามอยู่ได้เนาะ ลงทางได้ลงทางได้ กลเอาเนาะทุกคนสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเนาะแถวๆนี้เพิ่นกลเอาหมดนี่นะ ไทยบ่มีว่าซั่นเด้ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นไร่น้อยๆอยู่นำหอมนำแจ้นั่นซี้นะทุกคนเนาะเพิ่นก็เรียกว่าใส่จกใส่เสียมกลเอาเนาะ นาอยู่ดอยก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> กล้องอาจจะสั่นได้เด้อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะเพราะว่าเอากล้องมาแล้ว กล้องแบตหมดเนาะ ลืมยังบ่ลืมทุกคนลืมแบตเนาะ <laughs> เอาแบตก้อนเดียวมาก็ได้ว่า อ่าแบตหมดเลยแล้วก็แล้วไปเลยนะเฉพาะเฉพาะกล้อง GoPro เนาะตอนนี้เราได้ใช้โทรศัพท์เอานะ โทรศัพท์มันก็ค่าจับอยู่ทุกคนแต่ว่ามันมันก็ยังสั่นอยู่เนาะ <laughs> แต่ก็พอได้อยู่ดอกนะทุกคนเนาะพอเก็บภาพ อ่างามๆไปให้ทุกคนได้เบิ่งนะ พยายามบ่ให้มันสั่นเราได้ทุกคนแต่มันก็ยังสั่นอยู่นะ <laughs> เด้ เฮ็ดอีนาป้อง เอ๊ะว่าป้องชาลือๆจุกา <laughs> เอ้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดหยังกินช่วยเด้ให้เบิ่งแด่เฮ็ดหยังกิน
ต้องช่วยนะวะ
โอ้
มัม
เฮ็ดเนาะเพิ่นเพิ่นสิหมกเฮ็ดนะ สิหมกกินบ่
มุก
กินช่วยแหละเออเด้เพิ่นสิหมกใส่ ใบตองเนี่ยทุกคนเนาะ แล้วอันนี้ก็หมกหมกผักกาดแดนี่เนาะ โอ้ตาแซ่บแท้
เธอก็กิน
สิหากินนำไม่จ้องเอาเว้ย <laughs> ให้กินนำบ่ บ่ให้กิน <laughs> สิหากินนำใดนี่
การกินมันไม่จ้อง
นี่หมกเห็ดสนุนเนาะ บางท้องถิ่นก็ฮูโน่เนาะทุกคนแต่ว่า บางบ่อนก็เอิ้นเห็ดสนุนเนาะเฉพาะอยู่ประเทศลาวเฮานะเนาะ นี่ ก็จะเอาซวกใส่เนาะซวกนี่ก็เกลือเนาะ ภาษาเขาจะว่าเกลือซวกนะแป้งนัวกับแป้งนัวคือเดียวเนาะ อืมแฮนก็ ห่อใส่ใบตอง นี่
เด็กๆก็ลงไป
อันนี้ยังเมียงบ่
เมียอม
เมียงอมโอ้ยสิได้อมเมียงน้ำเพิ่นแหละทุกคน
อม
<laughs>
อมก็อม
อืม โอ้เที่ยงมีทอดบ่อยู่เนาะมาอยู่กองตารางพี่เนาะ เที่ยงบ่ขึ้นอยู่เฮิงเนาะ
เรียกคือ
อืม
ป้าเหรอ
อ๋ออันนี้มันยังเคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากอ่ะ ซุปยาติ อ๋อเพิ่นซุปยาเลยนี่ทุกคน ซุปยาอมเมียงนะแกมเบงอองลอง
เป็นอ่อยร้อย
<laughs> ไอลอย เอ๊ะเพิ่นมกเห็ดทุกคน มกเห็ดนั่งหูนู เราหากินข้าวนำไม่จ้องหรอกเว้ย
แต่ชอบมันคน
เจ้าขึ้นไปยังก่อนเมื่อกี้น่ะไปอัดน้ำใส่หน้าบ่ไม่จ้อง ไม่จ้องน่ะขึ้นไปเมื่อกี้อัดน้ำใส่หน้า เรือไปเก็บผัก <laughs>
ไม่จืดอย่าง
เดี๋ยวไม่ที่เราเรายังรอดอยู่
โอ้เพิ่นฟังภาษาลาวบ่ฮู้เรื่อง โอ้แลเลิกพันหน้าเมื่อกี้น่ะ ฮะ <laughs> ไปพุ่นนะเลิกเลิกเลิกอีน่า
เรือพนา
เรือพนา
เรอพันนา
เรือพนา
เออบ่แม่นเลอเนาะเรอเนาะ เออ
มันเลือ มันเลือก็
เออแล้วไปเก็บผักเลยว่าซะใด เลอหยัง
ถ้าเป็นบ้าจ่าจอง
ปะจะจะจอง
บ้าจ่า เกียด
<laughs> อ๋อ
แต่ที่นักแก่ใครมันคืออะไร
เออ อืม
เขียดเขียด
เอื้อยน้องกันบ่หรือว่าหมู่กันเดียวกันไม่จ้องสองคนน่ะ เป็นเอื้อยกัน อ๋อเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะแต่ว่าหน้าคนละคนละเจ้าเนาะหน้านี่
คือ
เพิ่นหมกเห็ดเอาผักกาดบ่หมกบ่ หมกผักกาดได้ไหม
แต้มกินประกาศผักอัน
ภาษาอังกฤษใส่กัน อ๋อ เฮาให้มีปิ้งซีนเฮาน่ะคันให้เฮากินนำเฮาก็สิให้กินซีนนำ <laughs> อ๋อหมกให้มันสุกได้เด้อ หมกบ่สุกแล้วเบื่อเลยเฮ็ดนี่
เรียกกัน
เบื่อก็
มาอีว่าบ่เป็นหยัง บ่เฮ็ดนี่ยุ่งยากได้
อาปงรีไป แต่ไปใช้เยอะนั่นสิ น้องเกม
<laughs> เว้ายังบ่เข้าใจข้อยอะ <laughs>
เข้าใจ
เออ อ๋อวิวดีทุกคนนั่งอยู่กองล่างพี่เนาะตัวเทิงมันบ่พากันขึ้นไปอยู่เนาะซ่องแม่เฮานะ พากันมาหมกกินอยู่กองล่างเฮียงนี้เนาะ แล้วก็ชมวิว หน้าเพิ่นนี่เพิ่นแย่งหน้าเพิ่นนี่ ในฝนก็ตกมาห่ำเลยนี่นะเนาะ มืดมาแล้วฝนน่ะ กินกับมกเฮ็ดให้อิ่มบ่ข้าวสวยนี่ อิ่มอยู่อ่ะ
เอง
อิ่ม เพิ่นมกเฮ็ดกินทุกคนเพิ่นบ่มีหยังกินติ
กิน
กินมาอูมาอะ แปลว่าหยังมาอูมาอะอายุอายะนี่แหละเนาะ <laughs> กินมาอูมาอะเนี่ย อ๋อ
อ่ะมันเองนะเคยทำ มันต้องกิน มันเชียนก็มาน่าหมดโอ้ มันน่ะ
เต
อ่า แต่มันเชียนก็เยอะอ่ะเดียว
มันก็เลยมันปัดอะไรมันคนนะ วิชา
ตัวเล่มปังตัวโท ตัว
มันอยู่
ตัว
อยู่หั่นกะ
นั่นนะ
เออได้จังได๋ขึ้นไปหามัน
กินปัดกินสี กินปัด
มืดฝนมาแล้วทุกคน มืดฝนมาแล้วฝนจะตกแล้วเนี่ย
ชาละเอียดนี่
การแก่
แปลว่าหยังเกาะข้อยบ่รู้เรื่องนำเลย
เขา
โอ้เขา
กินเขา
อืม
คนที่มาอยู่บ่ป้อง
เฮ้ยแล้วมะขอตัวนั้นต้องบ่เป็นตากินบ่ มันหล่นเนาะ หล่นจนสิหมดต้นละคอต้นนะฮะ แต่ละปีเป็นกินบ่
ไอ้ที่เราป้อง
เลาะป้อง แสดงว่าเป็นกินเนาะเลาะนี่เนาะ
แค่ไอ้ลองกงป้องนั่นตังอินเดีย
อืม แต่ว่ามันบ่ทันแก่คือว่าหล่นทิ่มมันแล้วสิเนี่ย อืมมีหมกเห็ดเพิ่นนะทุกคน
ไอ้
บ่สุกเทื่อ
เว้ยเว้ยมาเร็ว
โอเคไว้เจอกัน อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ